สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับนะครับวันนี้ก็ มาดูเจ้า Cat สามสองศูนย์ครับพี่เจนครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น มีตาช่างครับ นี่ครับก็กำลัง ลอกผิวถนนครับ เพื่อยกผิวจราจรครับ เพื่อเทคอนกรีตนะ เพราะว่าเส้นนี้น้ำท่วมบ่อยครับ ก็อยู่กับสามสองศูนย์ครับ กับทีมงานอธิษดาครับที่ไม่เห็นรถก็สิบล้อติดอยู่ครับ รอรถมา รอเทรลเลอร์มาย้ายครับ เพื่อจะไปเอาสิบล้อขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็บุ้งกี ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ หรือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ครับ ก็ใหญ่ครับมี บอกว่ารถเอียงเท่าไหร่ หน้ามุดเท่าไหร่ครับมีบอกองศาด้วย ก็ เทรลเลอร์ก็ รอเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์จะมาย้ายไปเอาสิบล้อขึ้นเนาะ ทีมงาน อธิษดาครับก็ เจ้าแมวใหญ่ครับแมวใหญ่ แมวใหญ่เนาะ ก็คนขับก็นอนเล่นเกมอยู่ในรถครับ นี่ครับรถใช้งานครับ ดูเลยครับรถใช้งาน รถใช้งานเนาะ เนี่ยกับทีมงานอธิษดาครับเดี๋ยว ไปชมสิบล้อก่อนเนาะ ว่าติดเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่ครับใครที่สัญจรผ่านเส้นรอบเมืองเนาะก็ ระมัดระวังครับรถก็ทำงานครับ กำลังขยายเส้นทางเนาะ ก่อสร้างถนนครับก็ ใครที่ผ่านมาผ่านไปผ่านมาก็โปรดใช้ระมัดความระมัดระวังครับอย่าใช้ความเร็วเยอะเนาะ ก็ ป้องกันอุบัติเหตุครับกับทรัพย์สินต่างๆเนาะนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูสิบล้อก่อน นี่ครับก็ เป็นที่กองสตอครับมาทิ้งเศษยางเนาะ ดูครับ จมเลยครับ เอ่อถ้ารถเป่านี่น่าจะดินขึ้นครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เทเลยครับ เต็มรถเลย ทีมงานนี้รอรอทุกคันครับรอทุกคัน จมเลยครับ ดินแล้วครับ ดินไม่ขึ้นครับ ก็ดินมันนวมเนาะ เทได้นิดเดียวครับ ก็รอแมคโครครับแมคโครก็รอเทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์มันลาก ตัวนี้ก็สามหกศูนย์ครับ ก็จะเต็มครับจะเต็ม เรารอครับแก้มเหลียด กัดชนยื่นครับ ก็เละเละเทะไปหมดครับ แจ๋วครับ นี่ครับก็ มันไม่ไหลครับยกแล้วลองยกแล้วมัน ไม่จะล้มมันจะล้มครับก็ ไม่ทำครับ นี่ครับจำจำมาโปกแล้วดูครับ จำเลย ก็ ดิ้นสุดๆแล้วครับ ก็เนี่ย ดูร่องรอย ก็เป็นเรเดียนเนาะมันก็ สุดแล้วนี่ครับท้องช้าง บางคนท้องช้างครับ ก็ ท้องช้างเนาะ ท้องช้างครับ มันไม่ไหลครับไม่ไหลเหมือนดิน เศษ อ่า ลูกหลังนะเพราะว่าเป็นเศษ ถนนลาดยาง ไม่ไหลไม่ไหล ก็รอแมคโครครับ ก็ ล่องรอยเนาะ บืนสุดๆแล้ว ดิ้นสุดๆแล้วครับ โอ้โหเนาะก็รถใช้งานแล้ว ก็ดิ้นสุดๆแล้ว ก็ไม่ขึ้นก็รอครับรออย่างเดียวเนาะนี่ครับ remap ครับ remap remap เสร็จแล้วครับคันนี้ก็มี ทั้งหมดสี่คันก่อนก็มีคันนี้กับ เนี่ยครับ ทักทายครับ ก็ remap ไปแล้วก็ดิ้นสุดๆแล้วครับมันไม่ขึ้นเนาะ ก็หลายปัจจัยครับมันหนักด้วยดำไม่ลงครับก็ ไม่ได้ครับที่เรียกถอยถึงนู่นเบิร์นออกมานะ มันไม่ได้ครับก็ โยกครับมันก็ติดพอดีถ้าถึงนู่นเทพอดีก็จะ ไหลอยู่ครับ ก็แบบนี้ต้องถอดฝาท้ายเทนะ ค่อยจะไหลดี ร่องรอย นะ นี่ครับรดน้ำเนาะ เอ่อ ก็ไปสูบน้ำไปรดถนน ก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับของรถบรรทุกเนาะก็อย่าไปซีเรียสครับติดก็ขึ้นครับ ติดก็ขึ้นนี่ ก็อย่าไปซีเรียส เรื่องแบบนี้มันมีกันได้ครับ ถ้าไม่ติดก็รถวิ่งบนหลังถนนอย่างเดียวเนาะ อันนี้มัน หลายอย่างครับ ก็ทั้ง หนักครับก็ remap มาก็จัดเต็มครับดูรอยร่องรอยเนาะ ก็ เป็นยางเรเดียนก็ลื่นครับมันก็ดึงตัวเองลงเนาะ ก็มันที่ตรงนี้ก็ถมไม่นานแล้วครับแต่ว่ามันโลกมันชุ่มน้ำเนาะ หญ้ามันเยอะมันก็ชุ่มน้ำพอดีแหละแมคโครมาก็เกียร์เกียร์ครับยืนเลยครับ สบายเลยครับทีนี้ ถอยเทถอยเทเลยทีนี้เนาะ อันนี้ก็จัดการครับแต่งทุกคันครับรถบ้านนี้ แต่งให้ทุกคันครับ ก็ เอ บี เอ พี เอ พี ดี ครับก็ อภิสดาคอนครับ เนี่ยเกี่ยวครับที่จะเสียพิษเนาะ ก็จัดจ้านในย่านยโสครับก็วันงานบุญ วันที่สองที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปครับก็แกก็เสียดายมากครับพอดีแกติดธุระสอบเนาะ แต่ว่างานวันที่เจ็ดเอ่อไม่ใช่เนาะงานวันที่ห้าธันวาก็ไม่พลาดครับ ไปแน่นอนครับนี่ครับก็ คันนี้ก็ สวยในสไตล์เรียบๆครับ ก็กันชนยื่นครับ ก็มีชายกันชนก็ มีนาทรงนาซ่าครับ มีสปอตไลท์กับไฟ แอล อี ดี กับป้ายเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เนาะก็ตรงนี้ก็สต็อกครับสต็อกเอ่อเศษ ยางเนาะ ที่เอาออกมา ที่ต้นคลิปที่เรา ไปชมเนาะ ตรงนี้ก็ชุ่มน้ำ เนี่ย โอเคเนาะ อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้วัยรุ่นทุนน้อยด้วยครับ ก็ฝากด้วยครับก็ งานก็ meeting สายบุญครั้งที่หนึ่งก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาช่วยงานนอกรถก็เกินคาดสุดๆครับ เอ่อ นี่ครับโอ้ แฝดสามครับ โคตรโหดเลยครับ ก็ขอบบุญขอบคุณครับทุกท่านทุกทีมงานที่เข้ามา ช่วยงานในวันนั้นครับรถเกินคาดมากเลยครับก็ ติดขัดประการใดในเรื่องอำนวยความสะดวกหรือ เส้นทางการเดินทางเนาะก็ขออภัยขอโทษด้วยเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกทีมงานด้วย ก็ งานหน้าก็ไม่พลาดครับเดี๋ยวจัดให้ดีกว่านี้เนาะก็สถานที่วัดก็ มีงานอยู่ในวัดอยู่แล้ว มันก็รถเยอะเนาะลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่ก็เยอะครับ ขนาดทีมงานเข้าไป งานเสร็จพิธีเสร็จหมดเนาะ ก็รถเยอะมากครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะงานวันที่ห้าธันวาก็อย่าลืมครับเตรียมตัวให้ว่างครับมีรถแห่ครับ อ่าทีมงานอาทิตย์สดาคอนก็จะไปครับเดี๋ยวไปเจอเจ้าโจ๊กเกอร์ครับ ลูกชายเสียพิษครับ หัวแก้วหัวแหวนเนาะเดี๋ยวได้เจอกันครับ ครับคันนี้ก็ไม่แน่อาจจะได้ไปเนาะอาจจะได้ไปสองคัน เดี๋ยวรอดูครับรอติดตามชมเนาะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเดี๋ยวจะเข้าไปดูเนาะ สถานที่ต่างๆก็มาดูครับแวะมาดูเนาะทีมงานนะครับ ทีมงานด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจครับเข้าไปดูเยอะๆหน่อย เห็นก็อย่าเลื่อนผ่านเนาะ เข้าไปชมครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันวันที่ห้าธันวาครับเจอกันแน่นอนก็ จะถวายหินทรายเหมือนเดิมครับก็บอกบุญก่อนเลยครับก็เพิ่งเสร็จงานก็ บอกบุญกันก่อนครับ ก็เตรียมตัวไว้ครับ งานนี้มีเวลาเตรียมตัวตั้งสองเดือนครับ ใครจะอัพสเต็ปก็จัดเลยครับจัด ให้ทันงานเลยครับ ก็งานที่แล้วก็มีเวลาเตรียมงานแค่สิบห้าวันครับ ประมาณสามอาทิตย์เนาะ ประมาณสิบห้าสิบหกวัน ประมาณนี้ ก็ ผลออกมาก็ดีใจมากครับที่ทีมงานมาเยอะมากครับก็หกสิบคัน ตั้งเป้าไว้ก็ประมาณสามสิบคันเองนะครับ อ่าโอเคเนาะ รายละเอียดที่ ทีมงานไปร่วมบริจาคหินทรายก็ ประมาณเกือบสองร้อยคิวได้เนาะก็ปูนอีกประมาณหกสิบกว่ากระสอบเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณครับขอบบุญขอบคุณทุกทีมงานเนาะที่มาช่วย นี่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวจัดให้ดูครับงานหน้า โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ